มา
เหลือกูคน
ตอนนี้มีช่องใหม่เพิ่มมาเดี๋ยวขึ้นมาให้ โอเคมนหม่ำ ไปมาเล่น Five Nights at Freddy's ภาคเหลี่ยมกันดีกว่า
อ๋อ โอ้
เดี๋ยว
โอ้ยแผนเรา เออไอ้นี่มันขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเราลืมดูอยู่
อ๋อ
หวังว่าคลิปจะไม่เสียใช่ไหม
ไม่เสียเพื่อนกูไม่ได้กด auto click ไว้เหมือนครั้งที่แล้วเหมือนเมื่อวาน โอเคกูเล่นภาคหนึ่งนะ
auto click แต่ไม่คลิปเสีย
เล่นภาคหนึ่งวันที่2พร้อมแล้วเนี่ย กด ready ดิ
นะ
เอ้า
เอากดพร้อมเลยเหรอ
กูเข้ามา
เอาเรา teleport ช้าสุดอะ no อ๋อนี่ไงมาละ
มาแล้วใช่ไหมครบใช่ไหม
เราปวดมือ
โอ้ไอหม่ำโอ้โอ้โอ้ติดเลยแน่โอ้ ไอหม่ำแม่งไปอยู่ใต้ไข่ไอมนไอ้เหี้ย
อะไรเพื่อน ทำไมมันจะติดเลทอะ ฮะ อะไรเพื่อนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไอหม่ำแม่งไปอยู่ใต้กางเกงไอมนเนี่ย
ตายเองเฮ้ยนี่แล้วตัวละครเราก็เป็นผู้หญิงซะด้วยไง แล้วก็ลืมเปลี่ยนตัวละคร
โอ้ย ชิก้า แต่ไม่ใช่ภาค2กันดิเหรอ ไอ้มน
เรากดวิ่งไม่ได้เหรอเพื่อน
ไม่ได้เพื่อนต้องเข้าห้องวงจรปิด
โอเค
อุ้ย หม่ำรีบมา ไอ้หม่ำรีบมาเดี๋ยวโดนผีหลอก
อันนึงเรากำลังจะเช็คไอ้นี่อยู่
เนี่ยไอ้หม่ำมาแล้ว
เราเช็คไอ้นี่ ตัวละครเรามันนี่ได้เปล่า โอเคตัวเห็นตัวละครละแต่ละ
บอกกูเล่นเก่งมากเอ้ยไม่มีโซดานี่หว่า
เดี๋ยวละ เดี๋ยวกูเฮ้ยเดี๋ยวโจ
ฮะ
รู้สึกเหมือนแบบ
อุ้ยกูโดนเฟรดดี้หลอก
วิลเลียนออฟตัน
เอ้าบันนี่หาย
วิลเลียนออฟตัน วิลเลียนออฟตันฮะใช่เหรอ
บันนี่หาย
เออเฮ้ย
บันนี่อยู่ไหนอะ ปกติบันนี่มันชอบมาห้องนี้นะ
ไม่รู้
คาเมล่าศูนย์
แล้ว
ไหนอะ อ๋อนี่บันนี่อยู่คาเมล่า2
คนเฝ้าประตูทำความสะอาดซ่อมเครื่องอาร์เคดทำความสะอาดตาราง อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกทำความสะอาดห้องน้ำทำความสะอาดพื้นห้องโถงใหญ่ทำความสะอาดห้องครัว กุญแจห้องครัว เอ้ยโจแบตเหลือ89แล้วเพื่อน
มันจะมาหรือเปล่าวะ
แบตกล้องเหลือ 89
ไอวีเอ้ยไอมนจับตาดูไว้เพื่อน เอ้ยเดินมามันเดินมามันเดินมามันเดินมา ปิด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  เอาชิก้าหาย
<laughs> แต๋วแตก แต๋วแตกเลย
ชิก้าหายเพื่อน
สักพักเราเผลอกดเปิดประตู อุ้ย
ชิก้าอยู่
มันอยู่ มันอยู่ตรงนู้นเลย
มัน
โหเมื่อกี้ตาขาวจั๊วเลยอ่ะ
ยังอยู่บ้านมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่บ้าน
เดี๋ยวมันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> อยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้มนเปิดประตูอ่ะ โอ้ น่ากลัว
ทางนั้นยังไม่มาชิก้ายังไม่มา
<laughs> โคตรน่ากลัวเลย
มันยังอยู่บ้าน
เฮ้ยมันไปแล้วเหรอ
ชิก้าเดิน
เออมันเราเห็น
ชิก้าเดินกลับไป
เฮ้ยอย่าเปิดประตู
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดมันยังอยู่มันยังอยู่
กลับมา กลับมา
ยังไม่ตายมันยังไม่ไปมันยังไม่ไป ชิก้ามันเดินกลับไปไหนอะ
บอกอยู่อย่าเพิ่งไป เออ โอ้โห ตกใจหมดเลยอ่ะ
ชิก้ามันเดินไปไหนวะ
เช็คเช็คเช็ค
เอาไปละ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 มันไปละ
เช็คก่อนเช็คก่อน
ชิก้าหาย
มันมาบอกด้วย
ฮะเกิดอะไรขึ้น ชิก้ามาอันนี้ป่ะ
เราคอยปิดประตูให้
ชิก้าหายไปเลยเพื่อน ชิก้าหายไปเลยว่ะ
เฮ้ยมันมาเหรอมันมาเหรอเสียงอะไรเมื่อกี้
ยังไม่มานะ เอ้ยมาชิก้ามาละชิก้ามาละ
ทางไหนทางไหนทางไหน
ทางซ้ายทางซ้ายเดินมาเดินมามันเดินมาเดินมาปิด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 
เอ้ยนี่ทางขวา
ปิดละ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 
ทางนี้เหรอทางมันมาทางขวาหรือทางซ้ายเนี่ย
ทางขวา อันนี้เปิดออกทางขวาไม่มี ใช่ปะทางขวาไม่มีโอเค ทางซ้ายชิก้ายังอยู่ เอ้ยเอ้ยบันนี่บันนี่
โจยพูดผิดหรือเปล่าทางนี้อันนี้ทางซ้ายนะ
เอ้ยทางขวาชิก้ายังอยู่
เฮ้ยก็ว่าอยู่ทำไมแปลก
มึงดูห้องนี้บันนี่แม่งอยู่เปล่าวะ
ชิก้ายังอยู่ชิก้ายังอยู่
บันนี่อยู่ตรงกลาง ชิก้ายังอยู่มึงอย่าเปิดไฟบ่อยบันเช็คผ่านกล้องวงจรก็ได้
เรารู้
ชิก้า บันนี่หาย
<laughs>
บันนี่หาย ชิก้าไปแล้วเพื่อนชิก้าไปแล้วชิก้าไปแล้วเปิดได้เปิดได้เปิดได้
มันมายัง เปิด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 ทางนี้สิโจ
แต่บันนี่หายตอนเนี้ย
ตอนนี้ส่วนใหญ่มาทางนี้ปะ
บันนี่หายไปเลย ชิก้าอยู่ห้องตรงกลาง
ตอนนี้อยู่ห้องเก็บของเปล่า
เฮ้ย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 
ห้องเก็บมันจะมีห้องหนึ่งที่มันนี่ไม่ได้
บันนี่อยู่
ที่ดูกล้องไม่ได้เฮ้ยแบตหน้า
อะไรเพื่อน
ดูแบตเพื่อน37แล้วพัน
แต่ตอนนี้กูยังหาตัวบันนี่ยังไม่เจอ
อืม
เออดูคาเมล่า1กับคาเมล่า2ก็ได้เนอะ
โอเค
ตรงกลางชิก้าหาย
เฮ้ยกูปิดปิดสิ
เสียงอะไรอะ
ฮะ ไอเสียงดังอะไรเสียงเหมือนหุ่นยนต์ป่ะ
ไม่ คาเมล่า6ไม่ได้ ตอนนี้บันนี่อยู่ห้องตรงกลาง
มีตัวอื่นอีกป่ะ
ชิก้าหายไปแล้ว เพิ่งจะตี 4ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มึงจะ6
เชื่อมันมา
โมงเนี่ย
เดี๋ยวจะรู้อ่ะ
ห้องตรงกลาง
อีก 2 นาทีเองคิดว่า
บันนี่หาย บันนี่มาห้องไหน อ๋อบันนี่มาห้องทางซ้าย บันนี่ มาแล้วบันนี่เดินมาบันนี่เดินมา
มา ปิดปิดปิด
ปิดละ ขวามาเหรอ
เฮ้ยชิก้าโอ้โห
บันนี่ยังอยู่ ชิก้ายังอยู่
ชิก้า อยู่กู
มันเพิ่งตี 4เองนะดิ
ตายโจแบตกล้องจะหมดเพื่อน
บันนี่หาย บันนี่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเสียงเมื่อกี้เสียง
อย่าเปิดไฟค้างไว้ อยู่ปะอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ชิก้าหาย ชิก้าไปยัง ไปแล้ว เปิดได้
บางทีมันอาจจะอยู่ตรงมุมนี้ก็ได้แบบ
เพิ่งตี 4ทำไมตี 4มันนานจังวะ บันนี่ไปยัง ไปแล้ว เปิดได้
เฮ้ยตี 5แล้วกัน
บันนี่ไปแล้วเปิดได้บ้าน ตี 5โอ้เหลือ 1%
No
นะอ่า
no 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 นะอ่าอ่า ไม่เอาไม่เอา no no
เพื่อน เราตายด้วยกันเถอะเพื่อน
oh
มาแล้ว มันมาแล้วเพื่อน ไปตายกัน
เราเห็นแล้วเว้ย
กูอยากตายว่ะ มึงเข้ามาดิ
ไปทางอื่นได้ไหม ไปทางอื่นได้ไหม
มึงเข้ามา มึงเข้ามาเลย กูโดน
ตาย
Everyone dead โอ้ยยามึงคุมยากจังวะคืนสอง
ในการ
เดท
ตาย
อ้าวไม่จ่ายค่าจ้างให้กูด้วยโหนี่ขนาดกูจ่ายมึงยังไม่จ่ายค่าจ้างให้กูเลย
no แล้วเขาจะจ่ายทำไงแล้วเมื่อเราตายอ่ะ
จ่ายให้ญาติด้วย <laughs> จ่ายให้ญาติเนี่ย
ตายให้ญาติ
โอ้ยกูตา
เล่นต่อเนี่ย
ย เล่นต่ออีกสักตาก็ได้ โอเคเรากลับมากับภาค3นะภาคคุณวิลเลียม
มีแต่หมวก ภาคลาอู
จริงๆ
เอ้ย
อ่ะอันนี้วันแรกไม่โหดมากไม่เหมือนเมื่อกี้นี้ day 2ไก่
ลาลา
skip skip skip
เราค้างนิดหน่อยเพื่อนเราไม่น่าไปปรับอันนี้ 4K เอ้ย 4K เยอะเกินเพื่อน
บายนาฬิกา
ในวัน ยามกลางคืนเนี่ย
ไอ้มนมึงเดิน เลย
You are my special ดูเมื่อกี้มันบอกว่า you are my special you say ใช่ไหม เปลี่ยนใหม่ป่ะ You are my sunshine my only sun อุ้ยแบบนี้คุ้น
มีอีกภาคหนึ่งไงไอ้มุนจำได้ไหมที่เล่นกับไอเดีย มึงจะกดอะไรกันแบบโอ้ยอย่ากดมั่วสิวะ
ๆก็จะกดอ่ะมีปัญหาเปล่า มีปัญหา
กดไปกดไปกดไปกดมาไฟหมดไอ้เหี้ย
เออมันต้องหลบตรงไหนอ่ะ
มุดท่อได้ด้วยนะเว้ย
มุดยังไงอ่ะ
ไม่มันอะมุดท่อมาหาเรา
อ๋อนะเรารู้แล้วเราเคยเล่นอยู่มั้งไม่รู้จำไม่ได้ คือแล้วเราจะแอบมันยังไงดู
ทำใจมัน
เออมันแอบไม่ได้นี่หว่ามันคือมันปิดประตูได้ปะ
เดินมาแล้วแม่งมันจะเดินมาแล้วมันก็จะนิ้ววิ่งใส่พวกกูอะ
อ๋อพอเข้าใจละ คืออันนี้มันไม่มีแบบกล้องหมดนะเราจำได้
บางคนกำลังดูคาเมล่าอยู่
เราดู เราพอเล่นเป็นอยู่ เราเคยเล่นจบอยู่ของเถื่อนของเถื่อนนะเคยเล่นจบอยู่ในโทรศัพท์เพื่อน เออ เออก็ผิด no ดูกล้องอยู่
มันยังไม่โผล่ออกมาอีกเหรอว่าสปริงแท็บ
วิลเลียนออฟตันเอ้ยสปริงแท็บไม่โผล่หวังละออกมาหรอกเพราะเรามีวิลเลียนออฟตันยังอยู่อยู่เลยเห็นไหมน่ะวิลเลียนออฟตันไปไหนละดูนะไปดูละวิลเลียนออฟตันเราน่ะ วิลเลียนออฟตัน
กดมั่วเลยตอนเนี้ย
มันก็ต้องกดหัวแล้วล่ะ ไปเดินเล่นหน่อยดีกว่า
ไฟมันติดติดดับดับว่ะไม่รู้ทำไม
แล้ววิลเลียนออฟตันเราไปไหนแล้วเพื่อน
วิลเลียมออฟตันกูกลายเป็นสปริงแท็บแล้วเพื่อน
No หายไปแล้ววิลเลียนออฟตันเรา เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันไม่เบเซนบอกหน่อยเหรอว่าไฟแม่งจะหมดตอนไหน
คุณปล่อยให้ช่างไฟฟ้าทำหน้าที่ของเขาเหรอ
ฮะอะไรอะ generator
เครื่องไฟฟ้าทำงานผิดปกติ
ต้องไปซ่อมเว้ย
มันต้องซ่อมตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่
เนี่ยขายยังหมดเลย
Generator is fixed ซ่อมแล้ว เย่
แก้ไขหมดเลยอ่ะไอ้สนอ่ะ
กดดูไม่ได้อะ
เอ้า เอ้าแล้ววิลเลียนออฟตันเราก็หายไปนู่นแล้วเอ้านี่ไงกลับมาละ คิดว่าไปไหน วิลเลียนออฟตันเว้ยแล้ว
เนี่ย มึงเจอไหม เฮียแม่ง
ไปด้วยไปด้วย
มุดท่อเหรอ
ดูดิ
เชี่ยแล้วไม่มีเลย
เกมบักเปล่า วิลเลียมออฟตันหาย
อืม
เฮ้ยอะไรเนี่ยมันมีให้กดด้วยอ่ะกดมั่วเลย
มึงกดอะไรอ่ะ
ฮะ
มึงกดอะไร
มันเป็นเครื่องเล่นเกมเพื่อน
ถ้าเกิด เหมือนอันเนี้ยถ้าเกิดมันได้ยินเสียงมันจะมาหามึงก็น่าจะรู้อยู่เพราะมึงเคยเล่นนี่
อ่านั้นเรารู้เราเคยเล่น แต่ตอนนี้วิลเลียมออฟตันเราหายไปไหนเพื่อน
เออวิลเลียมออฟตันกูหายอู้ ไม่มันเลย
วิลเลียนออฟตันตนวิลเลียนออฟตันตนเพื่อน
เอออะไรอะ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ท่อระบายอากาศปิดเพื่อน เหมือนท่อระบายอากาศปิด
ฮะ
เหมือนท่อระบายอากาศน่าจะปิดมั้ง
มันเปิดเหรอ เอ้า6 โมงละโคตรง่ายเลย
เอาอะไรไม่มันเลยโอ้โหไป
โอ้ไม่มาแล้ว
ปิดคลิปดีกว่า